สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกับช่องมะลิ Channel คือเก่าค่ะ มื้อนี้มะลิสิพาพี่น้องนั่งซาเล้งไปหักข้าวโพดค่ะ เป็นนาของแม่น้อยพ่อสายัณ บ้านโนนทรายตำบลคูซอดอำเภอเมืองค่ะ ไปรับฟังรับชมนำกันนะคะพี่น้อง พี่น้องนี่กำลังสิไปสิขึ้นซาเล้งไปค่ะ เพราะว่ารถบ่กล้าไปย้านตกคลอง ขออนุญาตถ่ายรูปเลยเด้อถ่ายคลิปเลยเด้อนี่ค่ะ คนขับรถแล้วไปเบิ่งข้างหน้านะพี่น้องหนูขับรถบ่แข็ง
เออ
ใส่ตรงไหน
ก็เลยบ่ต้มมื้อนี้มีแต่คนสั่งก็พอดี
นี่บ่ต้นนี้บ่
เออนั่นล่ะร้านกาแฟน่ะมันก็จะเอาฝักละห้าบาทโอ้ยมันน้อยว่าซั่นดอกคนอื่นก็อยากว่าซั่นดอกเพิ่นก็ปลูกคือกันเด้
บ่
เพิ่นก็ปลูกคือกันอาจารย์
โอ้แล้วมันสิมื้อนี้เพิ่นสั่งเพิ่นสั่งสิบเจ็ดถุงสิพอได้บ่
เฮ้
สิบเจ็ดถุง
บ่ได้ดอกอยู่นี่
บ่ได้บ่
เดี๋ยวว่าของเรานั่นจักเพิ่นจะต้มเพิ่นย่างเอานั่นนะ
อ๋อ
เพิ่นย่างเอาร้านกาแฟน่ะ
บ่ของเจ้าแหมของเจ้าสิฮอดสิบเจ็ดถุงบ่
บ่
นี่บ่ตัวนี้บ่
นี่แหละนี่แหละมันตัดไปหลายมันเหลือแต่ต้นนี่นั่น
บ่
เออเหลือแต่ต้น
เอา มาอันนี้เป็นใส่น้ำหยังคะนี่
น้ำมูลนี่ที่นี่
น้ำมูลบ่คะ
เออน้ำมูลแต่ว่าน้ำขุดสวนนี่ไถขึ้นแต่ไฟฟ้า
อ๋อ อ๋ออันนี้เจ้าของสวนเพิ่นค่ะพี่น้องเบิ่งบักถั่วบักงามหนึ่งเนี่ยเขากำลังสิปลูก ใส่แม่น้ำมูลเด้ค่ะพี่น้องนี่ เนี่ยโอ้ยบักถั่วงามงามค่ะข้าวก็กำลังงามค่ะ นี่ค่ะบักถั่ว สวนคุณพ่ออย่างนะคะนี่
สุริยันศิลาวงศ์
อะไรนะ
สุริยัน
สุริยันศิราวงศ์ค่ะอยู่บ้าน
เออเออเจ้าเจ้าก็ซื้อยัน
บ้านบ้านโนนทรายเนาะ
เออ
มันว่าบ้านโนนทรายตำบลคูซอเด้อค่ะพี่น้อง
มันซ้าย มาทำงานอยู่โดนแล้ว
โอ้ยหนูอยู่ได้ห้าปีแล้วหกปีแล้ว อันนี้ค่ะ โอ้ยกล้วย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องสิพาไปเบิ่งบักฮุงเด้อเบิ่งกล้วยเบิ่งกล้วยกล้วยเพิ่นก็งามงาม อันนี้กล้วยหยังคะนี่
กล้วยอัน กล้วยกล้วยเขียวกล้วยเตี้ย
อ๋อกล้วยเขียว เบิ่งบักฮุงเด้อค่ะดกดก เดี๋ยวไปเบิ่งสวนข้าวโพดค่ะเพิ่นปลูกข้าวโพดไว้นี่ละสิเอาไป สู่พี่น้องเพิ่นสั่งไว้ อันนี้ก็เผาถ่านค่ะ รถก็จอดไว้บ่ไกลเด้อค่ะ อันนี้เอาไปขายอยู่บ่นี่พ่อใหญ่ บ่ หอมก็ขายอยู่แม่นบ่ อ๋อมันแก่แล้วอู้เขาก็งามๆค่ะ พอเอาหลายเติบนะเด้อ
มันยังบ่หลาย
เอาไปเฮือนไหนก็ เอาเดี๋ยวเบิ่งวิธีการเก็บข้าวโพดเพิ่นนะคะพี่น้อง โอ้ยนี่บักงามหนึงนี่
ก็ให้มันเหมือนกันต้นกระโหน
นี่แน่ นี่ได้บ่นี่แม่ อันนี้มันหยังคะนี่ ค่ะ อืม
โอ้ย แม่ก็ตื่นไปหลายแล้วนะลูกเอ้ยให้แม่แน่แม่ให้ไปอยู่เถ่าๆสองเถ่าตาพ่อก็บ่เห็นหุงได้ลูกนี่สองอันใหญ่คือกัน
ค่ะ เอาสู้เน่สู้เน่ สู้เน่นี่ค่ะพี่น้องอุ้ยบักไงหนึงเบิ่งดิ
ไว้เจอกันกันแบบนี้ก็
อยู่ต่ออยู่บ้านใดลูก
มัน
หนูอยู่น้ำเกี้ยงค่ะแต่ว่าเฮ็ดงานอยู่อบตนี่ละ
บ่มาอยู่หลายมื้อแล้วบ่
โอ้ยอยู่ได้ ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วว่าซั่น
บ่ คือแม่บ่ว่าคนเห็นว่ะ
โอ้ยออกดูตัวหนูไปออกพื้นที่หนูก็ออกตัวประชาคมอีหยังก็ไปอยู่ตัว
จำหน้าบ่ได้กันจริง อันนี้ว่าแต่อันก็กันยุ่มขึ้นว่ากับได้ ว่าลูกให้เป็นแหวงบ่ว่าซั่นดอกมันก็บ่เคยฮู้มันคนรุ่นใหม่บ่แม่นรุ่นใหม่ที่ซั่น
แม่ว่าสิไปฝั่งนู้น
แม่ว่าสิไปฝักบุญนั่น
แม่ก็บ่ฮู้อะเนาะแม่ก็ไปไว้อยู่แล้ว
ใจเอาเก็บให้หนูแค่นั้นบ่มันสิหูพ่อแม่
บ่ได้ได้กระโพดมันมีที่ต้นนี่แหละนี่
มันมีแต่ต้นลูกมันมีแต่ต้น
บ่นั่นแน่เหลือสามสิบ
มากันยังว่าลูกมันจะไปกรุงเทพ
โอ้บ่พอบ่ โอ้ย
เดี๋ยวย้อนบ่พูดใส่อันที่ฟักแทบไปนั่น
มันมันเหมือดลูกคันแม่นคือหมดก้อนน่ะโอ้ย
โอ้ยบ่ได้เด้อพี่น้องที่สั่งไว้
บ่ได้ดอกซั่นน่ะ
<laughs> บ่ได้ดอกค่ะได้ซ้ำนี่ล่ะซ้ำเห็นนี่ล่ะ
คืออาจารย์เราหมดนี่ยังหน่อย
จับข้านี่กับพี่แวงบางร้านกาแฟ
ในเด้ในรถบ่ได้บ่
ร้านกาแฟน่ะลูกของเพิ่นปลาบักใหญ่คือกัน
บ่
เออไปแวะเบิ่ง เพิ่นก็สิขายของอยู่ปากทางนั่นล่ะทางเขาบ้าน
มันเกี้ยงไปทางไหนมันเกี้ยง
จักเพิ่นแล้วน้ำเสียงทางไหน เสียงทางกันทะล่น
น้ำเกี้ยงนี่ติเลยพายุไป
โอ้คุณโอ้คุณ
พุ่นอันโอ้นี่เมากระโพดที่ซื่อพุ่น ว่าไปข้ามฝั่งงูนี่พุ่นนั่น
เอาอันก็ว่ากระสอบเจ้าแม่ใจ
ใจเบิ่งได้จัก
เอาใจ
ได้โอ้ยเหลือแค่นี้นึง
แม่นี่บ่เขาเอิ้นแต่แม่น้อย
คุณแม่น้อยค่ะ อยู่บ้านโนนทรายหมู่ที่แปด
จ้า ค่ะ
นี่
ซื้ออีหลีแม่นี่ซื้อบัวพันธุ์
ค่ะ แม่แม่บัวพันธุ์นี่เด้อพี่น้องนี่ได้แล้วข้าวโพดโอ้เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายไว้เนาะ <laughs> ข้าแต่คุยนี่ เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายไว้นะนี่ค่ะ เหลือแค่นี้ค่ะพี่น้องนี่เหลือได้แค่หกถุงนี่โอ้ย
แล้วหันสวนกล้วยแม่นั่นโอ้ยขนาดบ่ท่วม
อดกิน นี่เด้อันนี้ขายยังไงนี่
โอ้ยของเพิ่นลูกของมัน
มันแก้ว
บอกทั่วค่ะพี่น้อง
คนใหญ่มันเก็บอยู่ทางคุณ
นี่
โอ้ยผู้เฒ่าลูกเอ้ยตากับบอดแม่กับบ่พ่อกับบ่เห็นหงได้ขางหนึ่งบอดอะไรเนี่ยนะ
บ่
ไปเออทางไปทางมา บ่เฮ็ดกับมึงผู้เฮ็ดให้กินให้อยาก ลูกกับผู้ชายสองคนก็คือว่านี่ล่ะ
โอ้มีแต่ลูกชายบ่คะ
จ้าแม่มีแต่ลูกชายสองคนเขาก็
บ้าโถ
เขาก็มีลูกมีเมียตัวลูก ผู้หนึงก็เอาลูกมาไว้นำแม่นี่ล่ะเขาเรียนอยู่นี่
บักทั่วเพิ่นก็งามงามเลยค่ะพี่น้องได้ขายอยู่บ่คะแม่นี่
โอ้ยเก็บไปขายซุมื้อนะลูกน้อยลูกสิบ่ได้ขาย
บ่ขายซุมื้อบ่
อันยังว่าหมู่บ้านไม่เก็บหลายมื้อนั้นลูกเก็บไปกะละมังใหญ่ๆโจนโดนโจ้โก
อัน โอ
เก็บซุมื้อเลยล่ะบักถั่ว
มื้ออื่นนี้ เก็บได้อีก
พอแล้วล่ะพ่อ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
มาบัดมา
เอาไว้ขายเนี่ย
เอา
ขายอยู่เรื่อยโลดช่วงนี้ก็ขายบ่ค่อยนี่ปานใด
ขายแม่ขายซุมื้อล่ะบักถั่ว
บ่
เดี๋ยวนี้มันก็หลายมันหังบ่มันก็หังพอได้ขายอยู่เราไปส่งร้านลาบ
ขายทุกมื้อ มันหลายช่วงนี้มันหลาย
อืม
เขาแถวว่างหันนะลูก
สี่แยก
ลองไปกินแน่มันว่า
เอาพี่น้องแค่นี้ก็มะลิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมค่ะ
มันนี่ติล่ะมัน มันมันเน่าเนี่ยล่ะลูกมัน
อันนี้ก็ เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงของ คุณพ่อสายันแม่นบ่ <laughs> กับของคุณพ่อสายันค่ะตำบลคูซอด
นี่แล้วแม่จะเอามาลงให้นี่
ค่ะ
หัวไหนดีก็เรียกกินเดี๋ยวมันเป็นหน่วยเก็บไปขายให้เขาเนี่ยเขามีแหงเลย
เอาไปขายอยู่อบตโลด บ่ปิดนั่นบ่ บ่ปิด
โอ้ยเดี๋ยวก็ลูกลงมาแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวลูกไส้เดี๋ยวมาทานมันแต่ทานมันก็ถูก ทำมาแม่ก็กินกินกันเรื่องเพื่อนก็ลูก แต่ว่าเขาไปได้ลูกเอ้ยของกันหลายเฮ็ดไว้เขาได้
อืม
อืม คนติดยาติดซ่าหลาย รักของกันของอะไรอะไรซ้ำใดกันขายได้มันรักของมัน การปฏิบัติมาสิได้ลูก มาที่ เนี่ยกันแม่เป็นโอ้โหมา
ย่านบ่อยู่ออกมา โอ้ยบ่แม่นเมือแล้วบ่วะ
เราก็จมอยู่เราว่า
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว คิดว่ากันพ่อกับพ่อน้ำทางเด้อกันเห็นซาเล้งจำได้กะ
เพิ่นอันกำนันอบตเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเพิ่นสิเอาร้อยเงินหนึ่งเพิ่นว่า
แต่จังสิได้เด้อ
อืม
บ้านแม่ก็เลยพวกอยู่บ้านเขาก็สั่งเอามาให้ในเด้อผู้ละสี่สิบห้าสิบเขาสั่งมา ก็เลยว่าคันเพิ่นเอาร้อยเดียว ไปให้พวกอยู่บ้านสามสี่เจ้าคนแล้วอยู่นี่
บ่
อืม ผู้ละห้าสิบ สิบ แต่ว่าร้านกาแฟน่ะเพิ่นก็บอกให้แม่เอาไปส่งเพิ่นอยู่ มันหัง
โอ้ เพิ่นก็ปลูกคือกันแม่นบ่น่ะ
เพิ่นก็ปลูกหลายคือกันแต่ของเพิ่นมันบ่ฝักใหญ่
เพิ่นปลูกหนาเพิ่นฝักน้อย
ของเพิ่นมันบ่ฝักใหญ่
อ๋อฝักน้อย
เพิ่นอยากได้ข้าวโพดฝักใหญ่
อ๋อ เพิ่นเอาไปย่าง
เพิ่นเอาไปย่างขาย
ค่ะ